มาครับพี่น้องประเทศนี้ครับ
ฮักอยู่เนอกมาหาเนาะ
เนื้อที่ พากันนั่นแหละครับมือคลิป หรือพี่น้องเห็นในรูปก้อนน่ะนะครับ
หัวขุนบ้าน
หัวขุน ตัวยักบาทก็
ตัวละ4,000เซกว่ะครับ
เท่าไหร่เก้า
4,000เท่าใดบายเพิ่นมา4,600 4,400เนี่ยผมก็ลืมไป
บ่โอ้ตัวละ40,000ผมเนี่ยครับนี่ งัวแดงงัวแดงครับพี่น้อง เฮ็ดลาบกินครับอันนั้นยังไง
ภูเขาบ่ครับ
ร้อยเลือด
ร้อยเรียบครับ
ครับกันแล้วนี่แหละครับชีวิตความเป็นอยู่พี่น้องเมืองนอกเมืองหน้า
ตักมา ตักลง
ปุ่นน่ะ น้ำแดงบ่
โลหิตครับ
ไม่เห็น <laughs> ผู้มากินเลือดครับ ทั้งนี้กับทั้งสุกทั้งนี่
อะไรมั้ย
เอาไปกินไรวัน
เมียนบ่นี่ครับค่ำแล้วครับกำลังจะไปเฮ็ดงานพากินข้าวก่อนมาซั่นครับ เดี๋ยวเด็กมาหาทุ่มพุ่นละ หน่อยแม่นบ่
อะไรยักษ์
เขาสิบ่บล็อกซะตินี่ <laughs>
ครับ
ฝีมือทางไหนครับผู้ใดเฮ็ดมื้อนี้ให้ปรุง
ลาบ ลาบสกล
ลาบสกล
มีนะลาบสกลเนี่ย ลาบยะโส ลาบชัยภูมิก็มี
นั่นก็ตื่นทั้งนั้นก็เลย
มามา
ตื่นไปปลาสุ นี่ครับคุยกับสิคุยอันสุกนี่แหละครับอันดิบบ่ค่อยสู้ปานใด
เข้มมัน
เยี่ยมบ่ เรียกให้เจ้าใจเกียร์มาบ่
ครับครับ
มามาลูก
พูดอ่ะ ทำยังไง
เบาเห็นนู่นเนี่ย
แซ่บด้วยพี่น้องแซ่บด้วยครับมาตรฐานเลย
คนอีกเนาะ
พี่น้องบ่เห็นตอนใส่หมวกเนี่ยเห็นบ่เห็นหัวเกียไม่ใส่แต่หมวก โอ้ โทรศัพท์เลยตกมือฮะหลุดมือ
อย่างไรเงี้ย
นี่ครับกินข้าวกินน้ำกันกันมื้อแรกครับ
เหมือนอีกเส้นเคย
พี่น้องเห็นผาข้างหลังบ่อ้อมไปเลยครับมันหนาวครับมันฝนตกแล้วฝนสาดเป็นไอหมอกเข้ามา
ซ้อนมาอีก
มาเด้อมาเด้อ โอ้ เร็วแท้เอาไม้ด้วยล่ะโซ่ไม้โซ่ไม้
ตัวตะเลียดนะค่อยว่า
จะเลียดทางไหน
ลาบครับลาบเลือดครับ โอ้คักขนาด
ได้แข้งมาใส่บ่เนี่ย
มันแก้มเหรอ
มาแค่น
ใส่อีกไอ้เก้า
แล้วไปแม่ผมมากินเฮาบ่ปานใดเนี่ยนี่
เอาเลียดมาใส่อีกโลก
ร้านมันหลายแล้วนี่มันอยู่รถ
อยากกินข้าวนงข้าวเหนียวกันนี่แหละครับพี่น้อง
เลียดออกไหมไอ้เก้า ที่ออกไหม
เอานั้นลงเศร้าหน่อย ต้องกินมาก่อน
มามาครับพี่น้องมาหากินข้าวนำกันครับผู้ใดท่านได้กินข้าวแรง
เอาละเอาหน้าเจีย
เรื่อยอีกแล้ว
ปะ ล้นจานแล้วนี่
นี่ลาบนี่เด้ลาบซุกนี่เด้
เป็นตะมันนี่ฮะ
กระเทียมนะครับกระเทียม คุยเบิ่งกันลาบดิบเพิ่นกันครับ
หากินยากเลยติงัวแดง
อืม ปกติกินแต่งัวนมคือว่าล่ะ
มันบ่เป็นจั่งซี้เดะล่ะ
หอมดีเนาะ
เอาต้องแซ่บด้วย
บ่คนละรสชาติ
มันหอมดีเนาะเนี่ยเนาะ
โอ้ยทำยังไงเลยครับ
ไปบ่มื้ออื่นน่ะ
ฮะ โอ้คักคัก
เอาเป็ดไปส่งแล้วเนี่ยไปบ้าง
นะฮะ
แบบเนาะ
มาหาเราไปวักเด็กมื้ออื่นเจ้า
เราอยากได้เป็ดอยู่เด้
มาวะ
หมอไปนี่ไหม
มา
ตรงอย่างวะ
กัดเกือบบดกูวะ
มาอยู่ไหน
มาตัวที่กูว่าสวบเกือบบดกูเจ้าขวางเอิ้นมันก็เลยขึ้น กูโยกตีนขึ้นมาไหม
พี่น้องกันสิเห็นอันนั้นเนาะคือหยังเกาะ คนที่ถูกเลข12ล้านไหมครับลอตเตอรี่12ล้านไหม นี่แหละครับเนื้องัวเพิ่นครับเพิ่นเอามาให้ก็ขอบคุณทั้ง อ้ายชายทางฟาร์มงัวทางสวนทางพุ่นนั่นเด้อครับนี่12ล้านเพิ่นให้มาเท่าใดให้สอบหนึ่งบ่เนื้อ
ไปสอบนึง
ให้เนื้อมาสอบหนึ่งครับ เพิ่นถูกหวย12ล้านนั่นแหละนี่เนื้อเพิ่นครับเพิ่นซื้อให้กิน เลี้ยงพี่เลี้ยงน้องทีมงานใกล้ๆกันครับ อย่างแซ่บอย่างแซ่บ อ่ะกินเขาครับพี่น้องประเทศนี้ครับจังมาเจอกันไหมครับ เดี๋ยวชายอ้วนจะกินมันก่อน
นี่ไม่ใช่บาสมีดคู่ นี่บาสปืนกลมาดิ
ดู ดูก็ได้ว่ามัดนะฮะ ใส่
<laughs>